เย็นสดชื่นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกนะครับ มาครับ สีม่วงตรงนี้ครับ เด็กเลวเป็นอเมริกานะครับ ตรงกลางสีน้ำเงินนะเด็กดีนะครับ เป็นอิรัก แล้วก็ขวาสุดตรงนี้สีฟ้าคุณเดเตอร์ครับ เป็นอิรักเช่นเดียวกัน ตรงด้านล่างขวาตรงนี้คุณโจเครซี่เป็น รัสเซียนะ สีเหลืองนะครับ ตรงกลางหนูกัน นะฮะเป็น สีชมพูนะเป็นอิรักนะครับ แล้วก็ซ้ายสุดตรงนี้สีแดงนะหลอยแรงเป็นฝรั่งเศส
เวปปี้มันเป็นอะไรมากไหม
ดูครับโอ้โหน้องหมามาเยอะเลยครับน้องนก แล้วยังไงต่อ เข้ามาแล้ว โอ้นกคุณหนูกัน ว่าแน่ๆนี่เจอน้องนกเข้าไปนี่โอ้ แผนการน้องนกนี่ก็เฉียบจริงครับ แต่ดูแล้วน่าจะเอาคืนได้นะเพราะเขามีรถแร่มาคอยรับ damage อยู่
สงครามพิวบ็อกสงครามเซนที่
ป้อมนี้ เซนที่ครับ ดู เซนที่เจอเซนที่ยิงกันเละครับแล้วโอ้โหดูครับสร้างคนมาโอ้โห ต้องเอาน้องหมามาช่วยกัดเข้าไม่ถึงครับคราวนี้จะยึดคืนนะครับจะยึดคืนเอ้า engineer วิ่งแหลมไปด้านหน้านะปะโถ ดูครับยังไม่ได้คืนนะเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ถ้าได้นี่เกมก็เปลี่ยนเหมือนกันโอ้โหแล้วจังหวะนี้โดนน้องหมากัดเละหมดนะครับ โอ้โหนี่เสียหายทั้งคู่นะครับแต่อีกฝั่งนี้เขาเก็บพลอยได้หรือเปล่าต้องดู แล้วฝั่งซ้ายเอาเฮ้ย เอาเจอเด็กเลวอัดไปแล้วครับทางด้านของหลอยแรงโอ้โหเขาส่ง GI มา 7-8 ตัวปะโทฝั่งขวาว่ายังไงครับแบ่งกันไปคนละป้อมแต่ฝั่งซ้ายนี่เห็นไหมถ้าเอาหลอยแรงไปเจอน้องนกนี่โหลำบากเลยนะขนาดคุณหนูกันมานี่โหยังยากครับ
เจ๊งละ
เดี๋ยวจบเกมนี้คุณหนูกันอยู่ต่อได้ไหมฮะยังไม่ได้เจอฝีมือคุณหนูกันเลยนะให้คุณหนูกันอยู่ต่อสักเกม
ดูดูดู ดู GI อย่างเตือน
โอ้ GI 3บ้างนี่ยิงแรงมากๆพี่ ดูครับ
จะวิ่งไปไหนพับเป็นรถให้เขายิงแตกอะ
แมงมุมเข้าตรงกลางน้องนกรู้ตัวไหม แล้วดูครับพอเผลอไม่ได้ครับเผลอปุ๊บนี่เจอ Rocketeer มาเลยครับ
แคนนอนยังไม่ได้ออกเลย สีแดง
สีแดงไม่น่าจะไหวแล้วฮะนั่นแหละครับเรียบร้อยครับร่วงไปแล้วครับหนึ่ง โอ้โหนี่เกมนี้จะนับหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะนับแล้วนะ
เหมือน
เดี๋ยวให้คุณโจอะไรนะ คุณโจเครซี่ขออภัยสีเหลืองนะคุณโจเครซี่แล้วก็คุณหนูกันนะอยู่ต่อสักหน่อยก็ได้นะครับ
โจกยองเฮ
ไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะ เพื่อนไปเร็วเกิน โอ้แต่ตรงกลางนี่เจอน้องนกพูดยากจริงพี่ ฟอร์มสดมากวันนี้ เล่นสดมากเลยครับ เล่นดี โอ้โหเจอ GI มานั่งยิงบ้านแบบนี้ต้องยอมครับ แล้วดูครับพลล่มมาอีกชุดหนึ่งโอ้โหทีมฝั่งขวานี่ถือว่า ทีมฝั่งบนนี่ถือว่าหนักเลยนะ เล่นดีจริงครับแล้วคุณอเดเตอร์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับบ้านหายไป2ชุดแล้วครับ นี่มามีแต่ GI นะครับที่เข้ามาเนี่ย โอ้ยจะขยับบ้านหนีจะไปหนีไปไหนแล้วครับเนี่ยรถถังก็มากองเต็มหน้าบ้านแล้วครับ ผมต้องยอมแล้วครับ เกือบเกมไปเริ่มเกมใหม่ดีกว่าครับมันไม่มีทางจะสู้ได้หรอกครับเกมนี้เรียบร้อยเลย เล่น QM กับฝรั่งดีกว่า ดีกว่าเข้าไปเล่นเจอไม่ช่วยเหลือในทีม 1-1 ยังสนุกกว่าอ๋อ หมายถึงว่ามีคนชวนเวปปี้เล่นไงเมื่อกี้นี้ มาครับ3นาที43วินาทีครับ 50,000คุณน้องนกนะเด็กดีนะ 52,000 คะแนนครับคะแนนเท่ากับเด็กเลวนะ 52,000 คะแนนเหมือนกันคุณเดเตอร์ 14,000 คะแนนนะคุณโจเครซี่ 12,000 คะแนนหนูกัน 7,700 คะแนนแล้วก็หลอยแรงครับ800 คะแนนเท่านี้